วันนี้เอาน้ำใหม่เข้า ครับ โอ้ ซักเอาซักเอา โอ้มันเกิกเนาะ ปลามันได้กินน้ำใหม่ ใหญ่ โอ้นี่นี่นี่ครับ ปลามันเล่นน้ำ ขึ้น เข้าไข่ โอ้ลุกลุกลุก ลุกโอ้ตัวใหญ่ขนาด เอามาละ โอ้ถ้าเปิดถ้าเป็นกลางคืนนี่ จะเล่นนั่งคนนี้โอ้ ลุก ลุก ต้องเอาซุ่มมา ครับ ลงไว้ข้างล่างก่อนครับ อ่ะมันมาอ่ะนั่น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 
ไหน เออ
ลุก โอ้ได้ โอ้ได้แล้ว โอ้เว้ยไปมุมละหัน มาอย่างมุมนะ
โอ้กัน
โอ้ร้านขายแถวซูมมา <laughs> อย่างนี้เปิ่นบอกคือ ตกจำนะครับเหนียวยกยอ
ล้างมือเนี่ย
ระวังหมื่นเนอะป้าเนอะ หน้ามันหนักหนา
เนี่ยหมู
เออ
ใช่ปั๊ม
เนี่ยป้าปากโคตอะ เนาะ ก้อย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 โอ้ย ไปแล้ว ขึ้นมา เออก่อยลงปะก่อยลง อ่ะสวิงตั้งเลย
ไหนนะ
เนี่ยเนี่ยข้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหันกันนะแพ้แพ้เนี่ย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  ตัก เออเออนั่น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  นั่น นั่นขาวนั่น นั่นโดแต่ว่าโดนหลาบนี่ก็นั่นนี่แหม นั่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่น <laughs> ไหนย่อของเราปะ ปะของเราของเราพอป๋า <laughs> พอ
ไหนนะ ไหนตัวน่ะ
พอป๋า
โอ้
โอ้ดูของงามขนาด เนี่ยป้ามันอยู่ทางไหนแม่
โอ้ยน้ำตักแม่ว่ะ
หัวเมาหัวเมา
เนี่ยฮะน่ะนี่ตัว
เออป้าเป็นตาเป็นใครดีอ่ะ อันน่ะปืนอันน่ะ เออเอาเอาเถอะ ไม่กินแล้วปะ
ถ้าแดงเขาอีก นักมันเลยมานักหมอ